เย่เย่ดีใจมากเลยครับ ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube ที่มีผู้ ติดตาม 1,000 คนและมีจำนวนชั่วโมง 4,000 ชั่วโมง ผ่านมา 1 วัน เรามาดูกันครับว่า พี่หมอมีรายได้จากการทำ YouTube เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู YouTube พี่หมอนะครับ ก็ขอให้ได้รับความรู้กลับไปนะครับ อันไหนที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยพี่หมอกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อให้คนได้การเรียนรู้นะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้เนี่ยมีคนที่เป็นสมาชิกพี่หมอประมาณ 2,300 คนนะครับ แล้วก็มีวิดีโอที่มีคนมาดูหลากหลายนะครับ แล้วก็ มีรายได้เกิดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้มีประมาณ 0.87 นะครับ อันนี้ นะครับ ก็เป็นเงินอยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าบาทครับ ผ่านมา 1 วันนะครับ นะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับ ตัว รายได้นะครับ 30 กว่าบาทนะครับ ต้องให้ได้ 100 US ดอลลาร์นะครับ ถึงจะได้เงินออกมานะครับ ยังไงก็ใครมาก็ช่วยกันดูช่วยกันแชร์นะครับ ให้เกิดรายได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ